มันหอมชามันนัว
อืม อืม
ไข่มุกเนี่ยหนึบหนับจริงๆ
เออต้องลองจริง สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เจริญสุข
น ชวนชิ
EP นี้พามาเติมความหวานกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ร้าน
อื ม ค่ะ คุณพ่อไปส่งลูก
เอาใหม่5 4 3 2ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
สี่สามสอง ค่ะ โมเนชา
อะไรอ่ะ โมเนชา
โอ้
โมเนชานะคะสาขานางรองค่ะเป็นร้านชาไข่มุกราคา20 บาทฟ้รีไข่มุกด้วยที่นี่ปกติแล้วจะไปกินชาไข่มุกก็ต้องเสียเงินเพิ่มในเรื่องของการกินไข่มุกเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ อืม เสียเพิ่ม ไข่มุกเพิ่มอืม
แต่ที่นี่ก็คือ20 บาทเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
อ่ะนี่คือ signature ของเขาม
ค่ะ
ี
อันนี้โกโก้ อันนี้เผือกเนาะและนี่ก็ชานมไต้หวันนะคะ แล้วก็นมสด
เปลือก
ทั้งหมดเป็น brown sugar แล้วก็ไข่มุกหมดเลย
บาซูก้าหมดเลยซึ่งไข่มุกที่นี่ต้มนานกว่า 5 ชั่วโมงเลยนะคะ
เออ 5 ชั่วโมง โอ้โห
เป็นไข่มุกหนึบหนับเนาะหนึบหนับนะคะแล้วก็เมนูเขาไม่ได้มีแค่นี้นี่
หนึบหนับ นี่เลย
เยอะมาก
เยอะมากให้เลือกสรรแบบโอ้โหเมนูเขาหลากหลายมาก
ไม่ ว่าจะเป็นพวก
อา brown sugar
ตัวคาบาซูก้าตัว
ชา
ชา
กาแฟ
กาแฟ
jasmine tea คืออะไรคุณพี่
milk
เป็นพวก ออ mint choc jasmine แล้วก็
mint choc
fresh milk เนี่ยแล้วก็โซดา
milk โซดาอันนี้ระหว่างถ่ายก็ที่ไรเดอร์เข้านะคะ
ก็เห็นไหม ระวังถ่าย ไรเดอร์เข้าเลยนะคะ
ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อระหว่างถ่ายนะทุกคนขายก็คือตรงนี้เลยนะใครที่อยากจะมากินเนาะทุกคนขายอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนางรองตรงข้ามแบบตรงข้ามจริงๆอ่ะ
ตรงข้ามจริงๆเพราะว่าวิ่งตรงเข้ามาก็คือ
ออกมาจากโรงพยาบาลนางรองก็คือเห็นเลยเออนะคะสำหรับนะคะ
ถูกต้องเห็นเลยนะคะ ตรงข้ามโรงพยาบาลนางรองติดกับเซเว่นนะคะ
ใช่ เซเว่น ค่ะ
อยู่ฝั่ง ขวามือของเซเว่นเนาะ
อ่ะ
อยู่ฝั่งขวามือนะคะ
ใช่นะคะ
ที่นี่เปิดทุกวัน 8โมงเช้าถึง
เปิดทุกวัน ถึง1 ทุ่ม
1 ทุ่มตรง
ค่ะ
นะคะ
เออ
ใครจะมาก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้นั่นเองนะคะสามารถจะมาลองชิมดูเพราะที่นี่เปิดใหม่ด้วยนะคะทุกคน้เพิ่ง
ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างเนี่ย โอ
เปิดใหม่เลย
ขายแล้วค่ะคุณพ่อคะ
ได้เลยค่ะ
คุณพ่อซื้อได้เลยนี่ค่ะลูกค้าเข้าเลยนะคะคุณพ่อซื้อเลย
ชาเขียวชาเขียว
คุณพ่อมาซื้อบ่อยไหมคุณพ่อ
ก็บ่บ่อยดอก
บ่อยๆดอก
ตลาด
อ๋อ
ขอลองเอาหลอให้หน่อยฉันจะชิมอันนี้ให้ดู
อ่ะ ลองโหลด เอามาเดี๋ยวชิมเอาฉันชิมอันนี้นี่โอเคอ่ะ
ชิมแบบ นมสด
เรามาชิมตรงนี้ทุกคนตรงป้ายค่ะนี่มา
ตามอ่ะ
ของพี่เพชรเป็นชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน
ชิมดูซิว่าเป็นยังไงรสชาติ ถูกใจเลยไหม
มันหอม
อืม
ชามันนัว
อืม
ไข่มุกเนี่ยหนึบหนับจริง
เออต้องลองจริงหรือเปล่านะต้องลอง อืม มันหอมหวานหนึบหนับเลยอ่ะ
ๆถูก
อันนี้นมสด หอมหวานหนึบหนับอร่อยมาก อืม อืม
แล้วก็
อืม
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวันหนึ่งอ่ะรู้ไหมว่าขายกันวันหนึ่งกี่แก้ว
ร้อย
100แก้วเลย
100 แก้วอืม
อร่อยมาก
ส่งกันมืออีกอ่ะ
โมเนชานะคะฝากไว้ด้วย
อืม อืมอืม
20 บาท
แม่มันดูเมนูเขาตรงนี้อ๋อ อ๋อนี่เขาล็อกไว้ เห็นไหมเยอะมาก
ถ้าเขาต้องการขายหน้าร้านเขาติดต่อยังไงเนี่ย
หน้าร้าน
เป็นบริษัทไหม
มีไหมคุณพี่ถ้าสมมติว่าอยากขายแฟรนไชส์ใช่ไหมคุณพ่อ
พอที่บ้านก็ขายของทำอยู่นะ
อ๋อหมายถึงว่าอยากเอาไปลงเงี้ยเหรอ
เอาอยากเอาไปลงอย่างเงี้ยเหรอ
อยากไปลง
คุณพ่อ ติดต่อยังไงคะคุณพี่
อ๋อ
เขามีบริษัทหรือเป็นลงส่วนตัวเนี่ย
อ๋อนี่มีเบอร์ให้
คำแก้ว
โทรได้เลย
คือใครอยากได้แฟรนไชส์ไปเปิดเนี่ยอย่างคุณพ่อเนาะมีทำร้านซ้ำอยากเอาไปเปิดเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ของเขาตรงนี้เลยนะ
เคยเปิดที่หนึ่งยูเปิดของอะไรละของเต็งหนึ่งหรืออะไรเนี่ย
อืม
แต่ มันสินค้ามันต้องต่อเนื่องมันหายากนะซื้อืวัตถุดิบยากหมด
อ ม อืม อ๋อคุณพ่อนี้พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณพ่อเปิดแฟรนไชส์เนี่ยคือเขามีของส่งให้ตลอด เขาส่งมาให้คุณพ่อได้เลย
แบบ คิดว่าแบบนั้นแหละแบบตอนนี้ของพวกว่ามีของขาดไปเลยมิตรว่า
อืม
มันก็เลยขายไปเลย
ใครที่อยากเปิดร้านนะครับแฟรนไชส์ก็คือของเนี่ยโมเนชาเขามีของส่งมาให้ตลอดนะคุณพ่ออยากเปิดเนี่ยก็ส่งให้คุณพ่อได้ตลอดเลยนะโอ้โห
ถูกต้อง
บาท
เลิศเลิศมากนะคะขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ
20 เดือน ได้หลอดให้เขาไหม
เนี่ยคุณพ่อคะหลอด
โอ้
เนี่ยคุณพ่อหยิบหลอดนี้เลยคุณพ่อเป็นชานมไข่มุกคุณพ่อ
เอาไปร้านเอาร้านที่เรียก
อ๋อค่ะคุณพ่อค่ะ เลิศมากๆนะสำหรับโมเนชาเขามีทั้งแบบเปิดเป็นไชายได้ใครอยากจะเอาไปเปิดหน้าลงหน้าร้านได้เลยนะ
ถูกต้อง
แล้วก็อร่อยถูกใจมาก
ถือว่าอาจจะเอาไปไว้ชงกินเองที่บ้าน
ๆอืม
นะครับได้เลย
อืมอืม มาครับ
นี่คือโมเนชาใช่ไหมโมเนชาพูดชื่อร้านเขาผิดตลอดเลย
โมเนชา
โมเนชานะคะเป็น ร้านชาไข่มุก
อืม
เนาะ ใครที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นขาของชาไข่มุกที่แบบว่า
ไข่มุกอืม
ขาดความหวานไม่ได้อาจจะแบบว่าชอบกินชาไข่มุก
อืม
อยู่แล้วเป็น
อืม
ชีวิตจิตใจแล้วก็นะคะอยากให้เปิดใจนะคะ
เออ เปิดใจมาลองกิน
มาลองกิน โมเนชาไข่มุกด้วยสาขานางรองนะคะตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนางรองติดกับ่เซเว่นนะคะ
อืม ค่ะ ใช ค่ะ
อยู่ฝั่งขวามือทุกคนเปิดทุกวันนะคะ
ค่ะ ทุกวันเลย
8 โมงเช้าถึง1 ทุ่มตรงแก้วละ20
1 ทุ่ม ค่ะ
บาทเริ่มต้นฟรีไข่มุกทุกแก้วเลยเนาะฟรีไข่มุกเลยนะคะ
20 ค่ะ ไข่มุกฟรีโอ้โหเลิศมากๆนะสำหรับวันนี้แล้วก็พี่เขาชงแบบคนเดียวเลยนะแล้วชงไวมากทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะรอนานคือมาสั่งแป๊บเดียวได้แล้วนะเหมือนเราสั่ง4แก้วแป๊บเดียวพี่เขาชงเร็วมากนะ
ใช่แล้ว เร็วมาก ถูกต้อง
สำหรับใครที่อยากมากินแวะมาได้เพราะอยู่ติดถนนใหญ่เลยเหนื่อยๆก็แวะมาเนาะทุกคนค่ะ
หาได้เลยนะคะร้านสีขาวครีมแบบนี้ตัดด้วยสีฟ้าแบบนี้นะคะ
แล้วโลโก้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย
สวยมากถูกต้อง
สวยมากๆ
นมสดก็น่ากินนะเนี่ยนมสดของเปโดเป็น
น่ากินมากทุกเมนูเลย
new item เนาะ
นะอะไรเดี๋ยวนี่ฟรีไข่มุกอย่างนะเขามีป้ายบอกหมดนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาเลือกระดับความหวานได้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหวาน
เนี่ย จะมี0 25 50แล้วก็ 100เลือกได้หมดเลยว่าชอบหวานน้อยหวานมากบอกเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้เลยนะก็จะจัดทำให้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนะคะ
โอ้โหเลิศมากนะคะ
และอย่างไร
ที่สำคัญเห็นตรงนั้นเขียนอะไรนะเลเซอร์เลเซอร์
อุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ
แบรนด์นี้ที่ร้านเจริญสุขโฮมพลัสของเราก็มีสำหรับใครอยากได้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเลเซอร์นะคะเข้ามาที่ร้านเจริญสุขโฮมพลัสของเราได้เลยยังไม่พอเห็นอะไรอิมาเฟก
พัดลม
อีมาเฟกร้านเราก็มีแบรนด์ดังแบบนี้ร้านเราไม่พลาดโอ้โหสามารถเข้ามาดูที่ร้านเจริญสุขได้เช่นกันนะคะทุกคนค่ะ
ตั้งโต๊ะถูกต้อง และที่สุดเลยนะคะนี้เลย
นี่เล ยอิฐหินปูนทรายต่างๆทุกคนค่ะ ร้านของเรามีให้หมดเลยนะอุปกรณ์โครงสร้างนะวัสดุโครงสร้างต่างๆมีให้ครบครัน
และนี่เล
นี่เลยนะ
ย
สี TOA ร้านของเราก็มีสำหรับสี TOA นะคะสำหรับใครที่ต้องการทาสีแบรนด์ดังนะคะมีเหมือนกันและนี่เลยถังนี้ร้านเราก็มีสำหรับถังใส่น้ำแข็งนะคะมีขายเหมือนกันที่ร้านของเรามีหมดเลย
ถูกต้องและ
และนี่เลยกุญแจ โซเล็กร้านเราก็มีนะคะใครที่จะมาโซนสีโซนโซเล็กของเราเนี่ยมีหมดนะคะและนี่เลยคุณเบเกอร์เดียว
นะคะนี่คือสินค้าที่เจริญสุขโฮมพลัสของเราฝากเอาไว้ด้วยนะคะวัสดุก่อสร้างครบวงจรเลยทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝากด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะลาเลยแล้วกันเนาะนะคะใช่แล้วนะคะก็แล้วแหละค่ะทุกคนค่ะฝากไว้ด้วยกับ
ลานะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ค่ะ
โม
โมเน่ชา
เนชานะคะ สาขานางรองค่ะเปิดบริการ8
ค่ะ ค่ะ
โมงเช้าถึง1 ทุ่มตรงนะคะมาก็จะมาเจอพี่เขาชงแบบรวดเร็ว
1 ทุ่มค่ะ ส่งให้เลยรวดเร็ว
มีการโทรมาสั่งก่อนได้ไหมคะเบอร์โทร
อ๋อ ตามนี้เลยเนาะ
อ๋อโอเค
เบอร์โทรตามนี้เลย 0828786855 เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ให้เลยเนาะเบอร์โทรตาม
ถูกต้องหรือนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะคะทางเพจนะคะหรือว่าสแกนไลน์ในแก้วได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่มีไลน์ด้วย
โอเคสแกนไลน์ได้เลย
มีเพจมี TikTok ด้วย
ใช่ไหมคะ
ใช่ติดตามได้หมด
ติดตามได้เลยนะคะโอเค
ค่ะ
EP นี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย